จริงๆเราก็กลัวการที่จะต้องมาบอกคนอื่นว่าเฮ้ยเราอยากเป็นศิลปิน เพราะมันดูแบบมันมีความเพ้อฝันอยู่ประมาณนึงอะคือเสียงคนรอบข้างอะมีผลจริงๆนะคะ แต่มันยังไงสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ดังเท่ากับตัวเราจริงๆอะทุกคนบอกแต่ถ้าเราไม่ทำมันก็เท่านั้นเลยสุดท้ายก็เลยคิดว่าถ้าเขาเชื่อในตัวเราทำไมเราไม่เชื่อในตัวเองวะ เอาจริงตื่นเต้นมาก ตอนแรกนึกว่าเพื่อนแกล้ง คือเคยพูดบ่อยมากว่าแบบอยากไป eighty-eight Rising อยากแบบได้ทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างกับเขาจังเลยอะไรเงี้ย ครั้งแรกที่เราอ่านเราเข้าใจนะว่าเขาจะชวนเราไปทำ festival แต่คือแบบเหมือนอ่านไม่ค่อยออก ต้องให้เพื่อนช่วยแปลทีว่าสิ่งที่เราคิดอะมันจริงปะวะ หรือว่าเราแบบคิดไปเองว่าแบบเขาเขียนมาอะไรเงี้ย แล้วเขาถามว่าเราจะเล่นเพลงอะไรบ้าง ก็บอกว่า Keep Cold กับ Keep ตัวไหนเขาแบบเฮ้ย Keep Cold คือแบบชอบมาก ก็เลยคิดว่าทีมอะค่ะน่าจะชอบก็เลยเอาเราไปแบบ nominate ในค่าย eighty-eight Rising ก็คือค่ายเพลงที่คนในค่ายต้องมีเชื้อสายที่เป็นเอเชียค่ะ ก็จะมีนิกกี้ โจจิ Rich Brian Stephanie Poetri แล้วก็แบบ produce เพลงกันแบบจริงจังมาก ก็รู้สึกว่าเป็นค่ายหนึ่งที่ค่อนข้างมีความ variety อยู่ประมาณหนึ่ง Keep Cold คือจริงๆแล้วอยู่ในโปรเจกต์ Thesis ตอนปีสี่ เป็นปีที่อาจารย์บอกว่าโอเค ปีนี้เราจะเปลี่ยนโละทุกอย่างใหม่หมด ทุกคนจะต้องทำอัลบั้มหนึ่งอัลบั้ม ซึ่งแต่ก่อนมันง่ายกว่านี้มาก มันแค่แบบทำคอนเสิร์ตขึ้นมาอันนึงค่ะ แล้วเราเล่นเพลงอะไรก็ได้
Don't come closer to me, you're my boy has skipping a bit better one try.
แต่เพลงนี้เป็นเพลงที่แบบเหมือนอัพโหลดลง YouTube เป็นแบบโปรเจกต์ของแขนง แล้วเหมือนอยู่ดีอันเนี้ยค่ะวิวมันเยอะ แต่มัน สองพัน วิวเองนะ แต่สำหรับ Numcha คือมันเยอะมากแล้ว พอเรียนจบอย่างเงี้ยค่ะเราก็เหมือนมานั่งคิดกับตัวเองว่าเอ้ยแล้วจริงๆแล้วเราตัวเราเองอะอยากจะทำอะไรต่อพอเรียนจบแล้วมันก็เหมือนถึงเวลาที่เราต้องเริ่มอะไรสักอย่างเป็นแบบอีกขั้นหนึ่งของชีวิตแล้วอะไรเงี้ยก็เลยตั้งใจจะไปเรียนต่อที่อเมริกาเพื่อแบบสานฝันด้านนี้ต่อ แต่สุดท้ายพอมานั่งคิดกับตัวเองว่าสิ่งที่เราจะต้องตอบโจทย์เราที่สุดคือการลงมือทำเลย งั้นพักเลยไปเรียนอเมริกาไม่ไปแหละ ถ้าจะเป็นศิลปิน ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะลองดึงเพลงที่มันวิวเยอะสุดอี สองพัน วิวนั้นมาลองทำให้มัน official ขึ้น ตอนนั้นก็คือคิดแค่ว่าทำไปมีคนฟังมีคนเข้ามาแชร์กันก็โอเคแล้ว ก็เลยตัดสินใจทำ Keep Cold เป็นเพลงแรก พอปล่อยออกมาก็ดีเกินคาดแบบ รู้สึกงง เพราะว่าตั้งแต่ตอนแรกที่ปล่อยไปเลยค่ะ มันก็เริ่มมีคอมเมนต์ภาษาเกาหลี ไต้หวันจีนก็งงว่ามาได้ยังไงแล้วเราไม่ได้คิดว่าจะทำให้เพลงเราสามารถไปไกลขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าเราคิดว่าเราจะรอดเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยมันเราคือมันไปเกินคาดจริงๆ ก็ดีใจอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยตั้งแต่แรก เออจริงนะชาเคยคิดเหมือนกันว่าพอทุกวันนี้โซเชียลมีเดียมันไวมากใช่ปะเราจะสามารถเห็นความการประสบความสำเร็จของคนคนหนึ่งอะเร็วมากเช่นแบบคนนี้วันนี้ได้อะไรมาก็แบบถ่ายลงอย่างเดียวที่เรารู้ได้ก็คือเราจะรู้แค่สิ่งที่เขาแชร์อะไรเงี้ย แต่ Numcha รู้สึกว่าถ้าเรายังเอาอันนั้นมาเป็นการกดดันตัวเองอะมันก็จะทำให้เราไปต่อไม่ได้เลย คือรู้สึกว่ากราฟในชีวิตของแต่ละคนอะ success ไม่เท่ากัน สมมุติว่าวันนี้เขาลงว่าเออเขา success ในสิ่งนี้มา แต่ไม่ใช่ว่าวันนี้เราก็ต้อง success แบบวันนี้เหมือนเขาอะไรเงี้ย Numcha ก็เลยคิดว่ามันไม่มีใครตอบได้เลยว่าเราจะ success เมื่อไหร่ แต่คิดว่ามันจะต้องมีดิ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าอย่าเอาสิ่งรอบข้างมา compare กับตัวเองมากๆค่ะ คิดว่าเป็นตัวเองแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารักมันจะต้องมีคนเห็น